เฮไปตามๆกัน หลังสภารับรองอย่างเป็นทางการ ให้กลุ่ม LGBTQIAN+ จดทะเบียนสมรสกันได้แล้ว เพราะล่าสุดกฎหมายสมรสเท่าเทียมผ่านการโหวตเห็นชอบจากทั้งสองสภาแล้ว เตรียมส่งต่อไปตามกระบวนการเพื่อประกาศใช้เป็นกฎหมายอย่างเป็นทางการ คาดว่าน่าจะมีผลบังคับใช้ภายในปีนี้ และการเปลี่ยนแปลงก้าวสำคัญในบ้านเราก้าวนี้เอง ที่ผลักให้ประเทศไทยกลายเป็นประเทศแรกในอาเซียน และประเทศที่ 3 ในเอเชีย ที่มีกฎหมายรองรับการสมรสของทุกเพศ หลังใช้เวลาต่อสู้ผลักดันกันมาอย่างยาวนานถึง 23 ปีเลยทีเดียว โดยเริ่มมาจากแรงผลักของภาคประชาชน จากความต้องการของคนทุกเพศทุกวัยจริงๆ จนนำมาสู่การร่วมมือกันระหว่างพี่น้องประชาชน รัฐบาล และก็ฝ่ายค้าน ส่วนสาระสำคัญของกฎหมายสมรสเท่าเทียม คือการกำหนดให้ใช้คำว่าคู่สมรสแทนคำเดิมที่ใช้ว่าสามีและภรรยา ซึ่งจะมีผลครอบคลุมทั้งเรื่องการสมรส การสิ้นสุดการสมรส รวมถึงการจัดการทรัพย์สินและมรดกด้วย เพื่อให้ก่อตั้งครอบครัวระหว่างบุคคลที่มีเพศเดียวกันโดยกำเนิด ซึ่งมีอายุ 18 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ได้รับการคุ้มครองสิทธิต่างๆ ตามกฎหมาย แล้วก็รองรับให้บุคคลสองคนมั่นกันได้ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนก็ตาม เกี่ยวกับเรื่องนี้ ฮั้ว ณชเล บุญญาภิสมภารรองประธานมูลนิธิเครือข่ายเพื่อนกระเทยเพื่อสิทธิมนุษยชน และประธานมูลนิธิซิสเตอร์ ช่วยวิเคราะห์ถึงก้าวสำคัญของกฎหมายนี้ไว้ว่า นี่คือประตูบานแรกเรื่องสิทธิความเท่าเทียมความหลากหลายทางเพศในเชิงกฎหมายและนโยบาย ซึ่งจะเป็นช่องทางให้นำเสนอกฎหมายอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องได้อีก การที่ไทยมีกฎหมายสมรสเท่าเทียมตัวนี้ ถือเป็นการสร้างพื้นที่ในเชิงนโยบาย ซึ่งไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนให้เกิดขึ้นได้ และทำให้เห็นว่าเราเป็นประเทศที่โอบรับความหลากหลายทางเพศ โดยมีกฎหมายนี้เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนและเป็นรูปธรรมออกมาแล้ว แต่ท่ามกลางความน่ายินดีก็ยังมีข้อถกเถียงอยู่ว่า จริง ๆ แล้วกฎหมายนี้ยังมีช่องโหว่ช่องใหญ่ๆหลงเหลืออยู่ คือประเด็นการให้สิทธิรับรองการแต่งงานได้อย่างถูกกฎหมาย แต่กลับไม่ได้ครอบคลุมเรื่องบุตรและรายละเอียดการสร้างครอบครัว เพราะในเนื้อหากฎหมายตรงจุดนี้ยังใช้คำว่าบิดามารดา แทนความหมายของผู้ที่ให้กำเนิดบุตรอยู่เลยทำให้เกิดผลกระทบตามมาคือ กฎหมายตัวนี้ยังไม่ครอบคลุมสิทธิของคู่สมรสที่มีความหลากหลายทางเพศ ซึ่งกินขอบเขตกว้างกว่าคำแทนค่าเพศชายและเพศหญิงเท่านั้น ทางภาคประชาชนเลยพยายามเสนอให้แก้ไขเพิ่มเติม โดยการใช้คำว่าบุพการีลำดับแรก เพิ่มเข้าไปแทนที่ในหมวดความสัมพันธ์ระหว่างบิดามารดาและบุตร แต่กลับถูกปัดตกไป เลยยังเป็นเรื่องที่ต้องต่อสู้กันต่อไป เกี่ยวกับประเด็นนี้นัยนา สุภาพึ่งที่ปรึกษาด้านกฎหมาย มูลนิธิเพื่อสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศ กรรมาธิการพิจารณาร่างกฎหมายสมรสเท่าเทียมฉบับประชาชน ช่วยวิเคราะห์ให้เห็นภาพชัดขึ้นว่า การไม่มีคำว่าบุพการีลำดับแรกในหมวดนี้จะทำให้เกิดปัญหาได้ เพราะคำว่าบิดามารดา เป็นคำที่ไม่มีความเป็นกลางทางเพศทำให้คนที่มีเพศหลากหลายไม่สามารถบอกสถานะของตัวเองได้ว่าเป็นอะไรกับบุตร เพราะไม่ตรงกับนิยามของคำว่าบิดามารดา ผู้ให้กำเนิดตามกฎหมาย และในที่สุดคนที่มีเพศหลากหลาย จะไม่ได้รับสิทธิ์ในฐานะผู้ให้กำเนิด หรือผู้ดูแลลูกของตัวเอง เพราะถ้อยคำในกฎหมายนี้ยังไม่คุ้มครอง สอดคล้องกับมุมมองของรองประธานมูลนิธิเครือข่ายเพื่อนกระเทยเพื่อสิทธิมนุษยชน ที่บอกไว้ว่าการไม่เพิ่มคำนี้ลงไป จะทำให้เกิดความไม่ชัดเจนในการตีความกฎหมายสำหรับคู่สมรสที่มีความหลากหลายทางเพศ หรือคู่สมรสเพศเดียวกัน
มันทำให้เกิดความไม่ชัดเจนของการตีความทางกฎหมายขึ้นในกรณีที่คู่สมรสเป็นผู้หญิงสองคนสมมติถ้าเขามีลูกเนี่ยลูกที่เกิดขึ้นจากคนใดคนหนึ่งเนาะในคู่สมรสมารดาผู้เป็นผู้ให้กำเนิดเนี่ยก็จะเป็นแม่ตามกฎหมายแต่อีกคนหนึ่งในความสัมพันธ์เนี่ยจะไม่ใช่แม่ตามกฎหมายไม่ได้ครอบคลุมเจตจำนงของการระบุว่าตัวเองเป็นใคร
เช่นเดียวกับมุมมองจากที่ปรึกษาด้านกฎหมาย มูลนิธิเพื่อสิทธิและความเป็นธรรมทางเพศ ที่ยืนยันว่าจะเกิดปัญหาแน่นอนถ้ายังมีช่องโหว่ตรงนี้ คือถ้าพ่อแม่เสียชีวิตจากการกระทำของผู้อื่น โดยปกติแล้วลูกมีสิทธิ์เรียกร้องเงินเยียวยา หรือสินไหมทดแทนจากคนคนนั้นได้ ที่เรียกกันตามกฎหมายว่าค่าไร้อุปการะ แต่อาจสร้างอุปสรรคให้มีมากขึ้นพอกฎหมายเขียนไว้แค่ว่า ผู้ให้กำเนิดของบุตรคือบิดามารดาเท่านั้น
แล้วพอเขาไปประสบอุบัติเหตุรถชนตายเนี่ยเขาจะใช้ฐานะอะไรที่จะให้ลูกของเขาจะมาฟ้องบุคคลภายนอกเรียกค่าขาดไร้อุปการะกฎหมายไม่ให้นะ เพราะเขาถือว่าคุณไม่ใช่บิดา และคุณก็ไม่ใช่มารดา เพราะฉะนั้นเนี่ยคือการที่ไม่ได้เขียนคำว่าบุพการีลำดับแรกเอาไว้ให้ชัดเจน พอถึงเวลานำกฎหมายฉบับนี้ไปใช้ในครอบครัวเพศหลากหลาย สมาชิกในครอบครัวเพศหลากหลาย ก็จะเผชิญหน้ากับปัญหาแบบนี้
สรุปแล้วนักกฎหมายทั้งสองรายเห็นตรงกันว่า กฎหมายฉบับนี้ยังมีช่องโหว่อีกเยอะ คือนอกจากคำว่าบุพการีลำดับแรกแล้ว ยังมีอีกเรื่องที่น่าจะเป็นปัญหาได้อีก อย่างการรับบุตรบุญธรรมที่ใครก็สามารถทำได้ โดยผ่านกระบวนการพิจารณาจากเจ้าหน้าที่ แต่เนื่องจากกฎหมายเขียนให้สิทธิเพียงบิดามารดา ดังนั้นในคู่ที่เป็นเพศหลากหลายเลยอาจไม่มีสิทธิทางกฎหมาย แต่ถ้าเปลี่ยนเป็นคำว่าบุพการี ทั้งคู่จะถูกคุ้มครองให้สามารถเป็นบุพการีได้ อีกเรื่องหนึ่งคือการเข้าถึงเทคโนโลยีในการตั้งครรภ์ซึ่งตอนนี้มีพรบของกรมอนามัยออกมาแล้ว แต่ก็เป็นสิทธิเฉพาะคู่สมรสชายหญิงเท่านั้น ยังไม่ได้ครอบคลุมคู่สมรสที่เป็นเพศหลากหลายหรือเพศเดียวกัน คำถามคือในเมื่อกฎหมายนี้ให้สมรสกันได้ มีบุตรร่วมกันได้ ทำไมถึงไม่ให้พวกเขามีฐานะเป็นบุพการี เป็นผู้ให้กำเนิดที่ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายอย่างชอบธรรมเหมือนครอบครัวอื่นๆอย่างเท่าเทียม